สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังเคยรู้สึกแบบอิจฉาใครมากๆ จนอยากทำอะไรตลกตลกไหมคะ
หรือแบบเคยเจอคนขี้อิจฉาแบบแปลกๆ จนขำไม่ออก เอ้ย อดขำไม่ได้บ้างหรือเปล่าครับผม
วันนี้แหละค่ะ เราจะมาคุยแคะแกะเกาเรื่องความอิจฉากันแบบเน้นฮาๆนะคะ
ใช่เลยครับ ข้อมูลเราแน่นมาก มีทั้งบทความจิตวิทยา เออ เรื่องจริงจากพันทิปนี่ตัวดีเลย
ใช่ใช่กระทู้พันทิปนี่เด็ดจริง ทั้งเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้าน คนรู้จักสารพัดเลยค่ะ
แล้วก็มีพวกแคปชั่นฟาดแบบผู้ดีจากสนุกพันทิปด้วยนะ แล้วก็เออมีนิทานเจ้าหญิงด้วย
โห ครบเครื่อง เป้าหมายเราวันนี้คือมาดูกันค่ะว่าความอิจฉามันมีมุมไหนบ้าง โดยเฉพาะมุมของขำ
ครับผม แล้วก็ดูว่าจะรับมือหรือแบบพลิกมันมาใช้ให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงดี ให้ป๊อปเหมือนมีเพื่อนบ้านคอยตามติด
ฮ่าฮ่าเริ่มแรกเลยต้องเคลียร์คำนิดนึงก่อนไหมคะ I envy กับ jealousy เนี่ย
อ่าใช่เลยครับสำคัญสำคัญ อันนี้ Career Visa เขาบอกว่า envy คือเราอยากได้ของคนอื่น อยากมีเหมือนเขา
ส่วน jealousy คือกลัวเสียคนของเราไปให้คนอื่น แบบกลัวโดนแย่งแฟนแย่งเพื่อนอะไรแบบนี้เนาะ
ถูกต้องครับผม envy คืออยากได้ของเขา jealousy คือหวงของเรา
อ่าชัดเจนค่ะ แล้วไอความรู้สึกอยากได้ของคนอื่นเนี่ย มันมาจากไหนอะคะทำไมมันฝังลึกจัง
คือรากมันลึกจริงครับ มีทั้งมุมวิวัฒนาการ สมัยก่อนนู้นทรัพยากรมันจำกัดใช่ไหมครับ ก็ต้องแย่งกัน
อารมณ์แบบ zero sum game ใครได้เราอด
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีมุมศาสนาด้วย ที่มองว่าเป็นบาป เป็นกิเลส
อืม แต่โลกตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ แต่สัญชาตญาณนี้ก็ยังอยู่
ครับผม แต่ที่น่าสนใจคือเรามักจะอิจฉาคนใกล้ตัวนะ
จริงค่ะ ไม่ค่อยอิจฉาแบบดาราฮอลลีวูดไกลๆเท่าไหร่ แต่เพื่อนร่วมงานที่เงินเดือนขึ้นเนี่ย อือหือ
ใช่ใช่ หรือเพื่อนที่เพิ่งออกรถใหม่ ซื้อบ้านใหม่ ทั้งที่ก็รุ่นราวคราวเดียวกันทำงานคล้ายๆกัน
ทำไมต้องเป็นคนใกล้ตัวด้วยล่ะคะ
เพราะเราเอ่อเราเปรียบเทียบกับคนที่อยู่ในเลเวลใกล้ๆกันครับ มันรู้สึกว่า เฮ้ย เขายังทำได้เลย ทำไมเราไม่ได้ อะไรแบบนี้
อ๋อ มันรู้สึกเอื้อมถึงกว่าเลย กระตุ้นง่ายกว่านี่เอง
ครับผม
ซึ่งความอิจฉาเนี่ยมันก็มีสองด้านนะ ด้านดีด้านร้าย
ด้านร้ายก่อนเลยค่ะ เป็นไงคะ
อันนี้เรียกว่า malicious envy คือเห็นคนอื่นได้ดีแล้วทนไม่ได้ อยากให้เขาล้มเหลว อยากทำลาย
โห อันนี้น่ากลัว ฟังดูเป็นนางร้ายในละครเลย
ใช่ครับ มันจะนำไปสู่ความริษยาเต็มรูปแบบเลย
แล้วด้านดีล่ะคะ มีด้วยเหรอ อิจฉาแบบดีๆ เนี่ย
มีครับ เรียกว่า benign envy คือแบบเห็นเขาเก่ง เออ ก็ยอมรับว่าเขาเก่งจริง แล้วก็
แล้วก็เอามาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเอง
ถูกต้องครับ เออ คนนี้เขาทำได้ไงนะ เราลองพยายามแบบเขาดูบ้างดีกว่า แบบนี้ชีวิตก็พัฒนาได้
อืม แต่บางทีการบอกว่า เออเขาเก่ง มันก็เหมือนปลอบใจตัวเองหรือเปล่าคะ ถ้าลึกๆยังรู้สึกไม่ดีอยู่
เป็นไปได้ครับ จุดนี้สำคัญเลยคือต้องจริงใจกับตัวเอง ถ้ามันเป็นแรงผลักดันได้จริงก็ดีไป แต่ถ้าแค่พูดให้ดูดี แต่ใจยังขุ่น อันนี้ก็ต้องไปแก้ที่ต้นตอความรู้สึก อ่านแล้วแบบนี่ชีวิตจริงเหรอเนี่ย
จัดมาเลยครับผม
มีตั้งแต่เพื่อนชอบแคะค่ะ แคะเรื่องหน้าตาการแต่งตัวคือจิกกัดตลอด
โอ้ อันนี้คลาสสิก แต่ที่พีคๆในที่ทำงานนี่ก็เยอะนะ แบบเห็นเราเด่นไม่ได้ต้องกดต้องเหยียบ
ใช่ใช่ หรือบางทีก็เลียนแบบ ซื้อของตามใช้ของเหมือนกันเป๊ะ
มีหนักกว่านั้นอีกนะ แบบแกล้งคุยโทรศัพท์เสียงดังๆ ให้เราได้ยิน อวดเรื่องตัวเองข่มเราทางอ้อม
โห นี่มันละครหลังข่าวชัด
ไม่น่าเชื่อนะครับผม
ๆ แล้วก็มีเคสเพื่อนบ้านสายส่อง อันนี้ก็ฮา เจ้าของกระทู้บอกว่าเพื่อนบ้านรู้ทุกเรื่อง ใครมาบ้านไปไหนกลับกี่โมง
รู้ดียิ่งกว่าคนในบ้านอีก
ใช่ค่ะ จนเจ้าของเรื่องคิดเล่น ๆ ว่าจะติดป้ายหน้าบ้านบอกไปเลย วันนี้ไปทำงานแล้วนะจ๊ะ
<laughs> ฮ่าฮ่าก็น่าจะดีนะ ลดภาระการส่องไปได้เยอะ แล้วเราจะรับมือคนแบบนี้ยังไงดีล่ะครับ
มีหลายวิธีเลยค่ะ ถ้าเป็นสาย soft หน่อยก็พยายามเข้าใจเขาก่อน ว่าเขามีปมอะไร ขาดอะไรไปหรือเปล่า
อืม มองด้วยความเห็นใจก่อน
ใช่ค่ะ ลองคุยดีๆ ถ้าไหว แต่ถ้าไม่ไหวก็ เอ่อ ไม่สนใจไปเลย เลี่ยงได้ก็เลี่ยง
จำไว้ว่าปัญหาอยู่ที่เขาไม่ใช่เรา แล้วก็หันไปโฟกัสคนที่ให้พลังบวกกับเราดีกว่าเนอะ
ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าสาย soft มันไม่ได้ผลล่ะคะ
ก็ต้องมาทางนี้เลยครับ สายฟาดแบบผู้ดี
<laughs> ชอบชื่อนี้จัง ฟาดแบบผู้ดี เป็นไงคะ
คือใช้คำพูดคมๆ แต่ไม่หยาบคายไงครับ ผู้แคปชั่นเด็ดๆ ในเน็ตนี้เพียบเลย
ยกตัวอย่างหน่อยค่ะ ค่ะ
อย่างเช่น สมองเธอคงเรียบหรู มีความคุ้นหนู แต่ไม่มีรอยหยัก
โอ้ยเจ็บ
หรือแบบ ขอบคุณที่อิจฉา ไว้โอกาสหน้าจะทำให้อิจฉามากกว่าเดิม
อันนี้ก็แรง
มีอีกไหมคะ
มีแนวแผ่เมตตาติดตลกนิดๆ ไม่แน่ใจว่ายังใช้ที่อยู่เดิมไหมคะ พอดีแผ่เมตตาไปแล้วมันตีกลับ
กลาก อันนี้ฮาจริง
แต่ใช้จริงต้องระวังนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ สะใจแต่ก็อาจจะสร้างเรื่องตามมาได้ ต้องดูสถานการณ์
นอกเหนือฟาดแล้วมีวิธีอื่นอีกไหมคะ แบบขำ
มีนิทานครับ เรื่องเจ้าหญิงขี้อิจฉา
ๆ เล่าเลยค่ะ เล่าเลยค่ะ อยากฟัง
คือมีเจ้าหญิงพิซซ่าอิจฉาเจ้าหญิงโดนัทที่ popular กว่า ก็เลยไปยุยงพระราชาให้แกล้งเจ้าหญิงโดนัท
แล้วไงต่อคะ
เจ้าหญิงโดนัทฉลาดไงครับ แก้เกมบอกว่าทำได้ แต่เจ้าหญิงพิซซ่าต้องไปหาโหลแก้วยักษ์มาใส่ปลาวาฬให้ได้ก่อน
โห หาได้ที่ไหนแล้วนั่น
ก็หาไม่ได้สิครับ สุดท้ายเจ้าหญิงพิซซ่าก็แพ้ภัยตัวเอง แถมโมโหจัดจนผมร่วงหัวล้านไปเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าบทเรียนขำๆว่าความอิจฉามันเผาตัวเองจริง ๆ นั่นเนี่ย
ใช่เลยครับ นอกจากรับมือคนอื่นแล้ว เรายังพลิกเอาความอิจฉามาใช้กับตัวเองได้ด้วยนะ
ใช้ยังไงคะ
ลองมองคนที่เราอิจฉาเป็นกรณีศึกษาครับ วิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่เขาได้มาเนี่ยเขาต้องจ่ายอะไรไปบ้าง
จ่ายในที่นี้คือ
เวลา ความพยายาม ความเครียด การอดนอน การไม่มีเวลาให้ครอบครัวอะไรแบบนี้ครับ พอเห็นราคาที่เขาต้องจ่าย
เราอาจจะรู้สึกว่า อืม ไม่เอาดีกว่าไม่คุ้มแบบนี้ก็ได้เนอะ
ถูกต้องครับ หรืออาจจะใช้ความอิจฉาเป็นสัญญาณก็ได้นะ
สัญญาณบอกอะไรคะ
บอกว่าลึกๆแล้วเราอาจจะอยากได้สิ่งนั้นจริง ๆ หรืออยากเดินในเส้นทางนั้น เช่น อิจฉาเพื่อนที่เป็นนายตัวเองมาก
ก็อาจจะถึงเวลามาคิดเรื่องทำธุรกิจของตัวเอง
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็เรียนรู้จากเขาไปเลย เขามีทักษะอะไร เขาสร้าง connection ยังไง
อ๋อ เปลี่ยนจากอิจฉาเป็นการเรียนรู้แทน
และที่สำคัญมากๆ คือ หัดยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นแบบจริงใจครับผม มันช่วยเปลี่ยนพลังลบเป็นบวกได้ดีมาก
จริงค่ะ สรุปแล้วความอิจฉานี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติสุดๆ เลยนะคะ มีทั้งด้านมืดด้านสว่าง
ครับผม การรับมือก็มีหลายสไตล์ตั้งแต่เข้าใจไปจนถึงฟาดนิ่มๆ หรือถ้าจัดการไม่ดี
ก็อาจจะหัวล้านแบบเจ้าหญิงพิซซ่าได้
<laughs> ก่อนจบอยากชวนคิดเล่นๆครับผม
ว่าอะไรคะ
ในเมื่อเรามักจะอิจฉาคนใกล้ตัว หรือคนที่แบบเราอยากจะเป็นเหมือนเขาเนี่ย ลองคิดดูไหมครับว่าไอ้สิ่งที่เราอิจฉาเขาอยู่น่ะ
ค่ะ
จริงๆ แล้วมันอาจจะกำลังสะท้อนความต้องการลึกๆ หรือคุณค่าบางอย่างที่เราให้ความสำคัญในชีวิตเราเองหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะคะ แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้อยากได้ทั้งหมดที่มาพร้อมกับสิ่งนั้นก็ตาม
ใช่ครับ ลองเก็บไปคิดดูเล่นๆครับผม